ชั้นป .สี่ โรงเรียนบ้านปากห้วยวังนองค่ะ
อ๋อปสี่อ๋อเก่งมากเลยลูก จะสอนให้
อยากทำเองค่ะตอนแรกคิดว่ามัน
รับอะไรดีไหมคะ
อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าดูหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา การจัดการเรียนรู้แนวใหม่ ที่ทำให้การเรียนกับการทำงานเป็นเรื่องเดียวกัน
สวัสดีครับ ผม นายจันจันทยาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบก วงทีประชาราษฎร์สามัคคี อยู่ที่ตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงสามสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตหนึ่งบุคลากร ที่เป็นข้าราชการครูทั้งหมดสามคน อัตราจ้างสามคน พนักงานราชการหนึ่งคน แล้วก็นักการพลโรงหนึ่งคน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งทั้งสิ้น สี่สิบหก คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีชุมชนที่ทำการเกษตร ปลูกผักนะครับ แล้วก็ส่งขาย ออกสู่ตลาดในเมือง
เราจะเริ่มต้นสร้างอาชีพในโรงเรียนอย่างไร
เราได้วางแผนแล้วก็ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาหาแนวทาง เพื่อจะขับเคลื่อนสถานศึกษาให้ ให้พึ่งตนเองได้ โดยอาศัยท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมเป็นวิทยากรในการปลูกผัก โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศ โดยมีศูนย์ประสานงาน ที่บ้านบกหมู่สาม และได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากท่านดรเจริญคำล่า ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีท่านดรวิสุทธิ์เวียงสมุทรเป็นประธานศูนย์ ให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนิน โครงการ จึงได้มีโครงการส่งเสริมอาชีพที่ยั่งยืน และพึ่งพาตนเองได้ในสถานศึกษาดำเนินโครงการโดยประสานวิทยากร จากชุมชน ให้ความรู้เกี่ยวกับ การปลูกผัก ร่วมคิดร่วมทำประสานงานติดต่อตลาดผู้รับซื้อผัก ตลอดจนการดูแลรักษาจากการดำเนินงาน นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ ในการปลูกพืชผักสวนครัว นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาในการปลูกผัก และสภาพแวดล้อมในชุมชนและท้องถิ่นของตน ประโยชน์ที่ได้รับต่อผู้เรียนครูและบุคลากร ผู้ปกครองในชุมชน โรงเรียนมีรายได้ในการบริหารจัดการ
แล้วท่านมีการจัดกิจกรรมบูรณาการกับหลักสูตรแกนกลางอย่างไร
การบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอน การเชื่อมโยงกับหลักสูตรทุกสาระวิชา ดังเช่น วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนสามารถได้ มีความรู้เกี่ยวกับการชั่งน้ำหนัก การคิดคำนวณ การจัดทำแปลงผัก ต้นทุนและกำไร สาระวิชาภาษาไทยก็ทำหนังสือเล่มเล็ก โครงงาน และก็บัตรคำต่างๆ สังคมศึกษา เกิดความสามัคคี มีจิตอาสา รู้จักทำงานเป็นทีม และก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน
ในอนาคตท่านมีแผนอย่างไรครับ
คิดว่าจะวางแผนการดำเนินโครงการต่อเพื่อให้สถานศึกษา ให้พึ่งตนเองได้ที่ยั่งยืน เช่นโครงการปลูกผัก ต่อไปเราก็จะมีการทดลอง มีการปลูกผักคะน้าโดยปลอดสารพิษ มีการปลูกพริกโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือชาวบ้านเข้ามาช่วย ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับสารเคมี การปลูกผัก ในช่วง ปีการศึกษาต่อไป
เงื่อนไขแห่งความสำเร็จเป็นอย่างไรครับ
คณะกรรมการฐานศึกษา ให้ความสำคัญมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน สุดท้ายก็คือ ความเอาใจใส่และว่าความร่วมมือของครูและบุคลากร งานจึงจะสำเร็จได้นะฮะก็ต้องทุกทุกฝ่าย ทุกคนมีส่วนร่วม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำให้งานนั้น ประสบผลสำเร็จเราจะอยู่โรงเรียนเราจะอยู่ได้ เป็นสถานศึกษาที่ยั่งยืนโรงเรียนขนาดเล็กพัฒนาตนเองได้ ก็ต้องอาศัยทุกฝ่ายให้ให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ โรงเรียนแห่งนี้ได้มีโครงการส่งเสริม ทักษะทางด้านวิชาชีพ วิชาการ การกีฬาและนันทนาการ ตามแนวคิดของพหุปัญญา ส่งผลทำให้โรงเรียนแห่งนี้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย นอกจากนั้น ยังส่งเสริมนักเรียนที่มีทักษะทางวิชาการในระดับสูง ให้เป็นคนรักการอ่าน และส่งนักเรียนเข้าไปสอบเรียนต่อศึกษาต่อในโรงเรียนประจำจังหวัดได้เป็นประจำทุกปี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การบริหารจัดการโครงการต่างๆ ในโรงเรียนแห่งนี้ สำเร็จลงได้ด้วยดีเพราะโรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากท่านไลออนเทพวรรณม้าประเสริฐและคณะ และท่านไลออนอธิวัฒน์จันทุมมี ทำให้โครงการต่างๆดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลงได้ด้วยดี ท่านที่เคารพครับ เราได้นำกำไรที่ได้จากการขายผลผลิตตามโครงการนี้ไปใช้ในการบริหารจัดการงานในโรงเรียนด้านอื่นๆ ส่วนต้นทุนที่ท่านส่งเสริมสนับสนุนมานั้นยังคงอยู่คู่โรงเรียนตลอดไปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขณะนี้โรงเรียนขนาดเล็กมีจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงทั่วประเทศไทย และโรงเรียนขนาดเล็กนี้เองถือได้ว่าเป็นสถาบันสร้างคนในระดับรากหญ้าที่อาศัยอยู่ในชนบททั่วประเทศไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเรียนหนังสือจบแล้วมีทักษะวิชาชีพติดตัว สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยตนเอง ไม่หนีจากท้องถิ่นของตนเองเข้าไปรับจ้างในเมืองใหญ่ เพื่อส่งเสริมโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เป็นสถาบันสามารถสร้างคนในระดับรากหญ้า ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดังกล่าวมาแล้วข้างต้น สามารถดำรงชีวิตให้มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปในอนาคต จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมบริจาคสนับสนุนโรงเรียนขนาดเล็กผ่านทางสมาคมนะครับ
เมืองไทยปลูกอะไรก็ขึ้น ทำไมเราจึงจนอยู่
ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย